ครับ สวัสดีครับ ลุงน้อยก็ มารีวิวเครื่องแม็คนั่มมี FC ใกล้ๆบ้านนะครับ ขอร้องให้รีวิวเครื่องบอกราคาเครื่อง แม็คนั่มแล้วก็บอกราคาโครง กระทิงหางขาวนะครับ ครับจัดให้ครับ ครับเครื่องแม็คนั่มตัวนี้ลุงน้อยก็ซื้อมา ในราคา 24,000 บาท รอๆเลยครับ ไม้แกะกล่องเลยนะครับซื้อมา จากร้าน ราชา Power 2 แต่ตอนลุงน้อยสั่งลุงน้อยสั่งสาขาใหญ่ สาขาใหญ่นี่อยู่ ที่มหาสารคาม แต่สาขาย่อยนี่เขามาเปิดที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วครับ นี่ครับ Power Magnum RT 155 พัด อันนั้นคือสติกเกอร์ แต่ข้างหน้าเขานี่ครับ เห็นไหมครับ เครื่องนี้ที่ลุงน้อยสั่งมาก็ช่วงนั้นก็รับประกัน เครื่องนี้รับประกัน6 เดือน อันนี้ลุงน้อยสั่งมาได้ประมาณ2 วันแล้วลุงน้อยก็มาเปลี่ยน ชุดปั๊มน้ำมันเครื่องเอาของคูโบต้าใส่เลยครับเนี่ย แน่นอนนะครับ ทน ส่วนตัวนี่ก็เป็นตัวกระทิงหางขาว ตัวนี้ซื้อมาจากร้านใต้ฟ้ายานยนต์ สลกบาท จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตัวนี้ก็ราคา 28,000 แต่ล้อยางนี่หาซื้อได้ทั่วนะครับ แต่ลุงน้อยซื้อมากันในราคา 6,000 กระทะพร้อมล้อยาง ส่วนลูกเตะนี่ ซื้อร้านใต้ฟ้าครับ2 ลูกเตะ เห็นเนาะ ทำง่ายๆครับมาครบเลยอะไร มีมาครบชุด ชุดหนึ่งนี่ก็ราคา 1,700 จะกว่านั้นก็ไม่เท่าไรจะขาดกว่านั้นก็ไม่เท่าไรนะ มีมาครบพร้อมติดตั้งได้เลยติดตั้งก็ไม่ยากเนาะ แค่ออกช่วงนี้ นี่ก็มีมาครบ เนาะรู้ราคากันแล้วเนาะ FC บางคนก็ยังไม่รู้ราคาว่าลุงน้อยซื้อมา ในราคาเท่าไหร่ นี่นะ สองลูกเตะติดตั้ง ก็มีน็อตใส่ ออกงานทุกวันครับ เปื้อนหมดเลย ไม่มีเวลาล้าง แล้วก็มีเพื่อนๆ FC ถามว่าหัวน็อต ของกระทิงนี่ เบอร์อะไร ลุงน้อยก็ไม่รู้นะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกลุงน้อยด้วย หัวน็อตที่เผาเนี่ยครับ ครับก็บอกอีกทีนะครับว่า เครื่องแม็คนั่มตัวนี้ราคา 24,000 บาท สั่งซื้อได้ที่ร้าน ราชาพาวเวอร์ทู ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาขอเบอร์ที่ลุงน้อยได้ครับ มีหมอกอ เดี๋ยวลองเครื่องกันนะเดี๋ยวมาฟังเสียงหอบกัน ครับก็เสียงหอบ เพราะๆ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจลุงน้อยด้วยนะครับ ถ้าฟังอีกทีครับราคาเครื่องแม็คนั่ม 24,000 บาทฟังไม่ผิดครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ